ข้าวทำอะไรนะหลังบ้านเนี่ยมาดูดิ เร็วๆ ไปดูดิเนี่ยเละเต็มไปหมดเลย
สวัสดีครับผมยู HeHaa TV นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันเกิดข้าวนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับเราจะแกล้งข้าวนะครับก็วันเกิดข้าวเราก็ต้องแกล้งแต่ก่อนอื่นเราจะไปซื้อเค้กก่อนนะครับแล้วว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแกล้งข้าวสำเร็จหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวเราขอไปซื้อเค้กกันก่อน ตอนนี้เราก็ถึงร้านเค้กแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงไปเลือกเค้กให้ข้าวกัน ป้าครับเอาเค้กหน่อยครับ ป้าเอาวานิลาสองปอนด์นะครับ
นี่เหรอ
เอาสีชมพูครับใช่ครับ
นี่ใช่ปะ
ครับ เขียนว่าอะไร จะเขียนว่า Happy Birthday จากเพื่อน HeHaa TV นะครับเฮ้ย Happy Birthday ข้าวเพื่อนทีวี ตอนนี้นะครับเราก็ได้เค้กมาแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ ลูกโป่งนะครับเราจะมาใส่น้ำนะครับแล้วเราจะแบบว่าเอาไปแบบ ไอ้แกล้งให้ข้าวแบบเจาะให้น้ำมันแตกออกมาใส่ข้าวนะครับ แล้วเราก็นี่ลูกชิ้นซื้อมากินเองเฮ้ นี่ Happy Birthday เป็นเทียนปัก ตอนแรกจะเอาเป็นเทียนเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับแต่ว่าเลขหนึ่งไม่มีเลยเอา Happy Birthday มาแทน จริงๆวันเกิดข้าวเมื่อวานนะครับแต่ว่าข้าวมันระแวงเกินแบบว่าระแวงแม้กระทั่งกระเป๋ากลัวอะไรมายัดระแวงอยู่นั่นแหละเราเลยไม่ได้แกล้งครับเราเลยว่ามาแกล้งวันนี้แทน เราไปดูกันว่าจะแกล้งข้าวสำเร็จหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราก็จอดรถอยู่หน้าบ้านนะครับแล้วข้าวก็ยืนถ่ายอยู่หน้าบ้านผมยังออกรถไม่ได้ กินกินอะไรอยู่ ซีน ซีนดูให้ ข้าวเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราแอบเข้าบ้าน ไม่รู้มันจะสงสัยหรือเปล่า
ไปช็อปเปอร์
อ่ะข้าว คิวไปไหนวะคิวอ่ะ ไปอยู่ในห้องน้ำ
แล้ว
ไปอยู่ในครัวอยู่ในครัว
แล้วมัน
นี่ พี่มีข้าวแล้วพี่โป่งมาไหนเนี่ย ไป
ภารกิจแอบเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวข้ารู้ตัว ตึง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  เมื่อกี้ผมเห็นมันนั่งอยู่นั่งอยู่ในบ้าน แผนลับเข้าบ้านสำเร็จนะครับผม
ถามตั้งหลายรอบ ไม่เคยอยากจะใช้อะไร บอกลงแรงนั่นแหละ
เข้าในบ้านแล้วเดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนนะครับแล้วก็เอากล้องซ่อนเดี๋ยวมันรู้ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำใส่ลูกโป่งนะครับ ตอนนี้ข้าวแบบว่านั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ยังยังไม่ระแวงนะยังไม่รู้ หรือทำไงเอาค่อยยังไงเราจะแบบว่าไปยืนอยู่ข้างประตูฮะแล้วก็เรียกข้าวเดินมาเดินมาก็เจาะแตก แผนนี้น่าจะสำเร็จอยู่ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ข้าวทำอะไรแล้วหลังบ้านเนี่ยมาดูดิข้าวทำอะไรแล้วหลังบ้านเนี่ยมาดูดิ เร็วๆ มาดูดิเนี่ยแน่ใจหมดเลย
อะไรทำอะไรเลยอ่ะ
ทำอะไรเลยเนี่ยมาดูดิ
แล้วยังกางเกงในเลย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
หายไปแล้วหนึ่ง
เอามันไม่มีแป้งเหรอ กูจะเอาแป้งเทใส่แล้วหน่อย กูว่าหาแป้งเหรอ
ถ้ามึงมีแป้งนิดนึงเอากูลงไปทอดเลยก็ได้เปียกมาก
น่ารักชื่อแป้งทอด
ก็ ขอให้ ขอให้มีงานเข้ามาเยอะแล้วก็ ขอให้ เหมือนกูโดนชาปนกิจอะจริง
อ่า
Happy birthday to you.
Happy birthday
เอาเอาเอาให้ข้าวอวยพรเอาให้ข้าวอธิษฐาน
อย่าแล้วพี่
โอ้ยช็อตอะไรวะเนี่ย
รู้สึกไง
กลิ่นเป็นไงครับ
ตอนแรกอ่ะนึกไม่ตอนแรกกลัว ตอนแรกกลัวว่าเอ๊ะ ทำอะไรเลอะปะวะเพิ่งไปทำอะไรเลอะวะเพราะว่าวันนี้ทำเยลลี่ไอเยลลี่อะไรสักอย่างแหละเออแล้วก็ ทำเลอะตอนไหนวะก็เลยเดินมาแล้วก็ หันไปไม่ทันแล้วโป๊ะ
ตอนเป่าเทียนกินเป็นไงครับกินเป็นไงครับ
ซอเขาต้องเข้าแล้วนะ
เอาถึงตัวเองเหรอครับ
หมายถึงสี่อะ จบคลิปสิ
แล้วก็จบแล้วครับกับคลิปเซอร์ไพรส์ข้าว
ไม่อยากกิน
ถึงผ่านมาแล้ววันหนึ่งนะครับแต่เราก็เซอร์ไพรส์สำเร็จนะครับผม
เอ้ยอ่ะ
ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเรานะคะครั้งหน้านะคะหนูจะได้แก้แค้นใครอีก
ไม่ไหว กูชอบเยลลี่ที่อยู่ในเค้กเลยว่ะ
ตอนนี้นะคะก็คือแกล้ง
เยลลี่
สำเร็จเพราะว่าหนูไม่รู้ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นวันเกิดใครก็อย่าลืมติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้
ครั้งหน้าวันเกิดใคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันเกิดใคร
เจมส์เจมส์จิติอะมึงเกิดที่ไหน
ไอ้ทิว ทิวยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา
ไอตีไอตีสิบสิบหก
เดือนนี้เดือนสิงหา
ไอเดือนหน้า
ทำจบเลย
หน้ากันยา
ไม่จบเลย
กันยา